ครับ เดี๋ยวไปฟังลุงเขาพูดอะไรอยู่
ปล่อยมันแล้วปล่อยไปที่ตลาดปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้วปล่อย
หาจับปลาคอใหญ่ครับลุงขาปลาคอใหญ่
เฮ้ยมา
เห็นบ่
น้ำนะโอ้ยหาคุบปลาหาคุบกบคุบเขียด
พัฒนาเนี่ย สามกล่อง
โอ้ย
เริ่ม
ยังไม่ทันเขาอยู่ ยังไม่ทันเพื่อนอยู่
ยังไม่ทันเพื่อนอยู่
ไม่ลงไม่ลอยอยู่
ไม่ลอยด้วยนะคะโอ้พัฒนาก็ค่อยได้ลุงไอ้หัวได้ไม่
มา
พัฒนา
โอ้ดีดีค่ะ
เสือ
คนแซวลุงหว่างนะ
ได้ยางออกไปแล้วลืมถอด
โอ้ฮะ
โอ้มีอย่างนั้นน่ะ
คุณแม่มันคือสวยแท้อันนี้
คุณแม่ผู้ใหญ่
คุณแม่มันคือสวย
จะแต่งมาลำเหรอ
มาลำ
โอ้สงสัยจะมาลำนู่น
แบบนี้
มาลำกับ บ้านโคสูงด้วยจ้ะ
โอ้ลำกับบ้านโกสูง
โอ้แม่ผู้ใหญ่ลำกับไทยบ้าน
อ๋อแม่บ้านแม่โคสูงสามคนสี่คน
โอ้สามคนสี่คน
ลุงว่าอะไรนี่
แล้วปีเดียวมันเขา
ไม่เป็นไรค่ะ
บ่มีหักปองฟิว
ลุงก็หนาวแล้วเนาะนี่
สกัดออก
ลุงหนาวเลยได้วะกดอึกกับแม่ใหญ่ก็ยังหนาวเนาะ
อากาศหนาวเย็นได้วันนี้
ถ้ายังแม่ใหญ่นุ่งเสื้อเห็นยาว
เห็นยาวกับเห็นสั้น
หนาว
เป็นค่อยหอนเลย
2 4 6 8 10 12 14 15 16กำลังมา
ลุงว่ามาสร้างสีสันแน่พอได้ถ่ายลุงเขาก็จะเบิ่งอยู่ดินี่เอามาในมือละเธอสองเธอ
ว่าเราจำศีลเนี่ย
จำศีลจำศีลว่า
ผมว่าจะจำศีลแล้วเด้อ
จำศีลยังเอาไว้
จำศีล
ขึ้นออกมาสวดมนต์ อ๋อก็ไม่ค่อยสวดมนต์สวดไม่ทน โดนบังคับหรือเปล่าโดนบังคับให้รีบกลับเข้าบ้านหรือเปล่า
ว่าจะมาลำกับผู้ใหญ่ผู้สูงโอ้ค่ะแต่เพื่อนๆเขายังไม่เห็นมาคือบอกว่ามาแล้วสันว่า
สวัสดีค่ะ
เนาะคนสิตกว่าได้ล่ำจ้อยละเบ้อมันสิเปื่อยละเบ้อ
ป้าป้า
เต็มอยู่
นะคะ
เพชรดำนี่อยู่ในเพื่อนผม เป็น
คุณแม่
สมาคมเลยเล็กน้อย
ป้าป้า
เป็นแก๊ง
ขออีกขออีกนะคะเนาะ
เอ้า
เปิดแอร์เป็นพร้อมแล้วนะ
ก็แกงต้นจำปา
1,500นะคะแม่จะลงหรือว่า FC จะดูแบบไลฟ์สดเลยคะ ลำก่อนเลยแม่ เอ้าลำผู้เดียวก็ไม่ได้เหรอเนาะไม่จักขาเลย
นะคะ
เขาว่า4หรือว่า5นี่แหละแม่เขาให้แม่ผู้ใหญ่ลำนำไม่รู้ค่ะบ้านคนสูงส่วน FC มั้งคะ
สวัสดีด้วย อ๋อ
วันนี้นำเขา
สวัสดีแล้วสาวขวัญนะคะ
ไลฟ์สดเลยจ้านะคะ
สวัสดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
อ๋อลุงจิมเหรอคะยังไม่มาค่ะลุงจิมนะคะ
แกตกใจ
ใจชั่วคราว
เออ
ใกล้ลุงบ่า
คุณเอกพงศ์โอรไทยรอชมค่ะตอนนี้รอเพื่อนๆมาอยู่ค่ะนะคะ อ้าวไม่ได้มีใครโกหกหรอกค่ะเพื่อนไปชวนที่บ้าน
หัวสูงจะมาเหรอ
FC คนไหนโกหกแม่ใหญ่ให้รีบมาวะ
อ้าว
สักน้อยนี่รักคือหมู่เขามาเลยคือไปส้น
นี่แม่ผู้ใหญ่ก็จะมาลำเด้อวันนี้เด้อแม่ผู้ใหญ่จะมาลำกับ
คุณอัชราบดี
หัวสูง
สตอรี่นะคะที่กด ให้นะคะ
รักแล้วเขาคือน่านมากแท้จ้ะ
แล้วเขาแต่งตัวอยู่เด้อแม่ผู้ใหญ่เขาแต่งตัวอยู่ฮะ
เขาแต่งอยู่บ่เฮ้ย
แต่งแล้วแต่งแล้ว ใส่ชุดเหลืองนะ
โอ้เฮ็ดตะโล
สวัสดีค่ะฝนตกไหม
โอ้ลุงเยอะอยู่บ่ค่ะ
แก้วตกท้องบันเลยอู้คุณวัชราพรการบัว
ซาเฮตาโล
เป็นไหมอ่ะ
ผมก็กินจักเทื่อ
ซาแล้วก็เชื่อเครื่องปรุงคือห้องอันนี้ละแซ่บใส่มะนาว
ตกแล้วนะคะตอนนี้
จ้า
กินดิบเป็นบ่เฮ็ดอันนี้
ก็เลยเจอ
เป็นค่ะถ้าอยากลวกก็ลวกค่ะลุงลวกแล้วค่อยทำก็ได้
ช่องหนูนะหนูนะ
ลำไยนะคะ
เอาไม่ได้ของหวานบัวลอย
30 บาท
แม่บอกไม่เคยจะกิน
ได้ได้เพราะว่าพรุ่งนี้มีออเดอร์
โอ้ยมาจะไปเลิกคนสิตกห้ามได้
ก็ add ไลน์ได้เลยนะสนใจลำไย
ลูกค่อยก็เคยกิน
อ๋อลวกซะก่อนยังก้อยบ่
ได้ลวกก่อนลุงลวกก่อน
เพราะว่ามัน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
หมุนติ้วๆแล้วเนาะ
ก็โอเค
ตอนนี้มันเปรี้ยวหลับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะตื่นลง
แต่บีบมะนาวใส่นะคะ จ้าให้มันเปรี้ยวนะคะ อร่อยอร่อยอ้าวคุณโอ๊ตดันดันแม่ให้ได้50,000เร็วๆ
ยังไม่เคยกินเลยแต่รู้
จักเทื่อเคยเห็นเขาขาย
ธนัชชาค่ะอ๋อธนัชชา
เขาซื้อมาอยู่เนาะลุง
ฉันว่าอยู่มันคือตัวไหนเนาะฉันว่าฉันอ่านไม่ออกธนัชชาค่ะ ไลค์ให้แล้วค่ะ
แค่เท่าไหร่คะคุณโอ๊ตเดี๋ยวช่วยดันแม่หน่อยนะครับ200
มีลำเพื่อนไม่มีหรอกจะมีจ้ะแต่แม่ผู้ใหญ่ลำนะคะสาวขวัญดีใจจังได้เห็นลุงด้วยอ้าว
ก่อนหน้านี้
ใช่ไหมเห็นชัดไหม
132ทำไมมันเหลือเยอะกว่าเดิมคะ
ชัดนะชัดนะชัด
100 กว่าคนค่ะนะคะวันนี้แป๊บปั๊บแป๊บ
กับสอบเลย
อ๋อเขาบอกว่าลวกแล้วมะนาวปลาร้าข้าวคั่วแซ่บแซ่บแซ่บจ้าคุณนะฮูจัก FC แห้ง
มันสิได้หยัง
โอ้ย FC เคยกิน
จักนะคะบอกว่าลวกแล้วใส่มะนาวปลาร้าข้าวคั่ว
มารอรับ คนพี่ข้ามไปก่อน
FC เขาเคยกิน
อ้อมกันแล้วบอก
ซ้อมแล้วค่ะลุงเขาจะเราไปน้ำเขาได้บอก
ให้ลูกไปล่ำนั่งเลย
ไม่ว่าซ้อมรำไปกับแม่บ้านโคสูงนู่น
300ต้องรำสามรอบ ค่ะพี่รัก
ให้ใครรำสามรอบ
ให้ใครคะรำสามรอบ
ให้แม่ผู้ใหญ่บ่ลำสามรอบ
รอเพื่อนๆอยู่ค่ะ ไม่รู้ไปทางไหนเพื่อนๆค่ะ
ครับนี่ก็รออยู่เด้อแม่ผู้ใหญ่มาก่อน แม่ผู้ใหญ่มาก่อนนะรออยู่
วาสนานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า นั่นละฝนมายุ่มๆระเบิดนะเฮ้ย
กาแฟน้ำสวดด้วยตอนแรกด้วย เทวดาบ่ได้เลยเมื่อคืนนี้
เมื่อแรงลุงโสดอยู่บอก เมื่อคืนนี้ฝนตกลัดทางแล้วไม่ได้มาจ้ะ
พากันอยู่จนกับเที่ยงคืน
เมื่อคืนนี่นะบอก แต่ว่าวันนี้เอาอีกเนาะค่ะลุง
หนีกลับก่อนแล้วเนี่ยหนาวเนาะคนสาว
เอาตกจ่อเขาจ่อเขาเนาะ
ต้องมาแต่โหแรงเลยเนาะ แล้วมัวจึงกินข้าว
โอ้ยสิกินดีกินแล้วได้เพันอยู่หกทุ่มผมเมื่อคืนนี่ก็หนีมาก่อน สิกินก็กินรอด
อีก120 คน
เพิ่นม่วนไปหน้าแต่เพิ่นสวดมนต์ค่ะเพิ่นคักปัดเบาเพิ่นไปร้องเพลงนะ
ต้องต้มข้าวต้มเลี้ยง
ต้องมาต้มเลี้ยงต้องบอกหัวสตุ้มเลย รอบดึกเนาะ
เพราะว่าเพิ่นไปร้องเพลงพุ่นนะเพิ่นนั้นเพิ่นขึ้นใจร้องสวดมนต์เพิ่นไปติ๊กบัดนี้
รถยางมา
เมื่อคืนนี้บ่
อืม
เมื่อคืนนี้6 ทุ่มบ่
6 ทุ่มพุ่น
ได้6 ทุ่ม ค่อยเมื่อ 3 ทุ่ม
บ่
สวัสดีค่ะน้องเกี้ยวนอนหลับนะคะ
เออถ้าอยู่กับชิดแห้งเต็กวันนี้หลายทัดท่าวันนี้แห้งมวน
ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับอะไรก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ
เกิดว่าได้ขายยูทูบกับขายนะเมื่อละ10 แก้ว9 แก้วเอานะ
ไม่มีคนขึ้นนะพี่เด้อ